ตำนานนักโบกรถที่หายไป เป็นหนึ่งในเรื่องราวความหลอนที่มีการเล่าขานมาในหลายประเทศและในหลายรูปแบบ โดยมักจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับชายหรือหญิงที่โบกรถขอให้คนขับช่วยเหลือ แต่หลังจากที่พวกเขาถึงจุดหมายหรือจอดรถแล้ว กลับพบว่าผู้โดยสารคนนั้นหายไปอย่างลึกลับ โดยไม่มีร่องรอย หรือบางครั้งจะมีการพบหลักฐานที่บ่งบอกว่าพวกเขาเคยอยู่ในรถก่อนหน้านี้ แต่เมื่อหันมามองอีกครั้ง กลับไม่พบตัวตนของผู้โดยสารอีกเลย ตัวอย่างของเรื่องราว เรื่องราวของสาวในชุดสีขาว เรื่องเล่าที่มีชื่อเสียงที่สุดมักจะเกี่ยวข้องกับสาวคนหนึ่งที่ใส่ชุดสีขาวหรือชุดเจ้าสาว ที่ยืนอยู่ข้างทางในเวลากลางคืน และโบกรถขอความช่วยเหลือ คนขับรถจะหยุดรถและให้เธอขึ้นมา ซึ่งเธอมักจะบอกว่าเธอกำลังไปที่บ้านของเธอหรือไปงานบางอย่าง จากนั้นเมื่อถึงจุดหมายที่เธอบอก คนขับรถก็จะพบว่าเธอหายไปในพริบตา และไม่มีร่องรอยของเธออีกเลย เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับการพบจดหมาย ในบางเวอร์ชันของตำนาน นักโบกรถที่หายไปจะมอบจดหมายหรือสิ่งของบางอย่างให้กับคนขับรถ เช่น แผ่นกระดาษหรือการ์ดที่มีชื่อและที่อยู่ เมื่อคนขับรถไปถึงสถานที่ถูกกล่าวถึง กลับพบว่าไม่มีใครรู้จักผู้หญิงคนนั้น หรือสถานที่ดังกล่าวเลย บางครั้งจดหมายหรือสิ่งของนั้นอาจเป็นข้อความที่ไม่สามารถอธิบายได้ การตายจากอุบัติเหตุ อีกหนึ่งเวอร์ชันที่น่าสนใจคือการพบนักโบกรถที่หายไป และพบว่าเขาคนนั้นอาจจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในหลายปีที่ผ่านมา ตัวอย่างเช่น ผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่าเธออยากไปที่บ้านของเธอ แต่กลับไม่มีใครเคยเห็นเธอเลย ซึ่งบางครั้งพบว่าเธอเสียชีวิตในอุบัติเหตุหลายสิบปีที่ผ่านมา และเรื่องราวของเธอกลายเป็นตำนาน ความหลอนในเรื่องราวของนักโบกรถที่หายไป มักเกี่ยวข้องกับความลึกลับที่ไม่มีคำอธิบาย โดยบางครั้งผู้เล่าเรื่องมักจะเชื่อว่าเป็นการพบเห็นวิญญาณผู้ที่เคยเสียชีวิตไปแล้ว หรือวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่โลกมนุษย์ เรื่องนี้จึงมีทั้งความลึกลับและความหลอนที่ทำให้คนฟังเกิดความสงสัยและขนหัวลุก ในทางจิตวิทยาและวัฒนธรรมบางที่ ตำนานของนักโบกรถที่หายไป มักจะสะท้อนถึงความกลัวต่อสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ หรือเหตุการณ์ที่เกินความเข้าใจของมนุษย์ บางคนเชื่อว่าเรื่องราวนี้เป็นการเตือนถึงการใช้ชีวิตอย่างรอบคอบหรือการระมัดระวังในการเดินทาง บางที่ก็อาจจะเป็นการสะท้อนถึงของวิญญาณผู้ที่ยังไม่สามารถไปสู่สุคติได้ ตำนานนี้เป็นหนึ่งในเรื่องราวความหลอนที่ได้รับความนิยม และมักจะถูกนำมาเล่าเรื่องในสื่อบันเทิงต่างๆ เช่น ภาพยนตร์ หนังสือ และรายการวิทยุ